ไปเอา
แค่เนี่ยแย่ไป เนี่ยไปตามนี่สิ ตัวกัน
มันกำลังล่างครับล่างอยู่นะครับใจเย็นๆนะครับเนาะ เดี๋ยวคันได้ยิน
รอสักครู่รอสักครู่
เดี๋ยวนี้ ท่านรองวันนี้
รอสักครู่รอสักครู่
เดี๋ยวนี้ ท่านรองวันนี้
กรีดยางมาอยู่กรีดยางมาเลี้ยงหลาย
เข้ามาเพื่อหยัง
ก็กรีดยางก็กรีดยางเด้อ
พอยัง ไปแล้วไปแล้วแม่ครับผม ไปหน่อย
นะฮะ พี่เลี้ยงคนสุดท้าย ถอยลงจากฐาน ของทีมงานธงใหญ่ได้หมู่14ขึ้นไวๆลงซาซาได้เวลาหลายๆได้คะแนนเยอะๆความปลอดภัยซ้าย ขวาปลอดภัย 5 4 3 2 1ไป ไป ไป สองขึ้นมา โอ้โห ตึงตึงแล้ว 4 3 2 1ไป ไป ตึงตึงแล้ว คำตอบสุดท้าย ตึงรุนแรงเหลือเกิน วิไปได้บ่มันรุนแรงได นะฮะ ราคาเท่าใดล่ะ แจ้งกองด้วยการมาตึงแต่มันขึ้นสูงอยู่ อย่าเผาว่าผู้ใดว่าต่ำว่าบ่ฮอดบ่ ไปซะ
มาแล้วไหลไหลไหล ไหลไปไหลไป
สูงที่เดียวนะฮะเนื่องจากไส้กรอกซิงสอง
ได้ได้ล็อกหางอีก